กราบสวัสดีพี่ๆน้องทุกท่านนะครับผมวันก็มาอยู่กับผม VOG สุดนะครับ เราจะมาบอกในการทำAdvanced Drift นะครับผมหรือว่า CWW และก็ WCW นะครับผมว่าต้องทำยังไงเนาะคงไม่ยากสำหรับ มืออาชีพแล้วนะครับผมหรือว่าระดับเล่นมาแล้วแหละแต่ว่าสำหรับคนที่กำลังเข้ามาเล่นใหม่ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปบอกเทคนิคให้นะครับ ก็รบกวนคนที่ เป็นแล้วชนะแล้วระดับมือโปรแล้วมืออาชีพแล้วก็อย่าดราม่านะครับผม และ ก็สักใครก็ มีเทคนิคอะไรนิดหน่อยก็สามารถ ช่วยบอกเม้นต์แล้วก็ช่วยบอก ได้นะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ นั่นนะครับผมก็ มานะครับผม ตอนแรกที่เราออกตัวใช่ไหมครับผมเราก็จะเริ่มในการ snap นะครับผมหรือว่าจะเป็นสนามไหนก็ตามนะครับผม สนามทุกสนามเริ่มต้องมี snap นะครับผมถ้าไม่มี snap ก็จะใช้เป็นรถที่ออกตัวแล้วก็มีในโตให้แล้วก็พุ่งไปเลยรถนี้ไม่ต้อง snap ก็ได้แต่ว่ารถที่ไม่มี ในตัวพุ่งก็คือ เราจะต้อง snap เป็นอันดับแรกเพื่อ ปั๊ม mini boost ให้ปั๊ม mini boost แล้วเราจะมี mini boost ไปต่อเพิ่มความเร็วได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนที่เรา snap ก็ snap ให้ได้ประมาณ 45 องศา ครับผมเราก็จะกดถ้าเราจะกดเลี้ยวใช่ไหมครับกดเลี้ยวแล้วก็กดดิส ไปทางด้านหนึ่งก็ได้แล้วก็ ดิสมาแล้วก็ กดเลี้ยวนะครับผม กดเลี้ยวไปทางอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทำ mini boost ได้ ตอนที่เราจะทำ Advanced Drift หรือว่า CWW นะครับผม เราจะเลี้ยวทำกันเลี้ยวก่อน เลี้ยวให้ได้ประมาณ 45 องศานะครับ เลี้ยวให้ได้ 45 องศาแล้วก็ กดดิสแล้วก็กดเลี้ยวให้ได้ 45 องศา นี่นะครับผมกดเลี้ยวแล้วก็กดดิสให้ได้ 45 องศาแล้วก็กดดิสอีกครั้งหนึ่ง กดดิสอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทางด้านเมื่อกี้นะครับผม กดดิสอีกครั้งหนึ่ง ทำไม เดี๋ยวจะไม่เห็น นี่นะครับผม นี่นะครับ กด drift ปุ๊บนะใช่ไหม เวลาเรากด เลี้ยวแล้วก็กดตัว D นะผม กดตัวเลี้ยวกดตัว D พร้อมกัน แล้วก็กดมาแล้วก็กดดิสอินครั้งหนึ่งก็คือดิสครั้งแรกให้ได้ 45 องศา แล้วก็ดิสครั้งที่ 2 คือ ให้ได้ mini boost อีกอันนึงหน้ารถให้ได้ให้ตรงนะครับผม แล้วก็ ปริมาณนิดดิสมันใช่ไหมครับผม แล้วก็หน้ารถ พอได้แล้วครับผม ก็ประมาณพอได้แล้วหรือว่าพอตรงแล้วครับผม แล้วก็ กดทางดิสอีกข้างหนึ่งก็คือเมื่อกี้เราดิสไปทางข้างขวาใช่ไหมครับ ก็คือเราจะ กดตัวเลี้ยวทางด้านซ้าย ก็คือปรับหน้ารถให้ตรง แล้วก็กด CWW ไปนะครับผม นี่นะครับผม แล้วพอเรากดเลี้ยวแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็กด CW กดเลี้ยวซ้ายแล้วใช่ไหมครับผม ก็กด C W แล้วก็ W นะครับผม ก็จะเขียนว่า Advance Drift นะครับ ก็ตามนี้นะครับผม ก็สำหรับมือใหม่นะครับผม แล้วก็ดิสเก็บในโตคือเราจะต้องคลิกเทิร์น นี่ครับผม ก็ลาเลี้ยวตรงนี้ก็เหมือนเดิมแล้วครับ กดเลี้ยวให้ได้ 45 องศา กดเลี้ยวให้ได้ 45 องศา แล้วก็กดเลี้ยวอีกครั้งหนึ่ง กดเลี้ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ กด ขวา ก็คือกดจับหน้ารถให้ตรง แล้วก็กด CWW ไปนะครับ เนี่ยกดเลี้ยว แล้วก็กด ดิสตัวเลี้ยวตัวดิสนะครับผม แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็คือประมาณกดครั้งที่2ให้ประมาณ 1 วิ เว้ย 0.1 วิ ให้กดได้ 0.1 วินะครับผม กดครั้งแรกแค่ประมาณ 0.2 วิ หรือว่า 0.3 วินะครับ แล้วก็กดครั้งที่ 2 ก็คือ 0.1 วิ กดดิสนะครับผม ก็กดตัวดิสตัวเลี้ยวไป 1 2 3 0.3 วินะครับผม ประมาณ 0.2 หรือ 0.3 วิ แล้วก็กดครั้งที่ 2 ก็คือ 0.1 วินะครับผม ก็ โดยการปั่นรถให้ได้ให้ตรงนะครับ ให้ตรงให้ได้ ให้ได้ครับผม แล้วก็ให้มี mini boost ด้วย โดยการให้ทำ mini boost ให้มี mini boost อันแรก แล้วก็กด ทางขวานะครับผม โดยการจับหน้ารถแล้วก็กด CWW ไปนะครับ ก็คือ ทำเป็น Advance Drift นะครับผม นี่นะครับผมก็จะได้เป็น CWW ไป ตรงนี้ก็ CW W and 1 D ใช่ไหมครับ แล้วกดมาแล้วก็กดตัว D ไป แล้วก็เตะเบรกนิดนึงให้ไม่ชนขอบนะครับผม แล้วก็กด CWW ไป เหมือนตอนแรกที่บอกไว้เลย ส่วนตรงนี้ถ้าในโต เรา ยาวไปเรากด CW ไม่ได้เราก็จะทำการตักในโต การตัดในโตก็ไม่ยากครับผม ด้วยการกดเบรก2ครั้งแค่นี้แหละนะครับ คือมันอยู่ในการเลี้ยวให้ได้นะครับ ตามนั้นแหละ โอเคนะครับผม เดี๋ยว ก็ในการทำ Advance Drift หรือ CWW ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปบอกวิธีในการทำ WCW ก็ไม่ยากก็ประมาณของ CWW นี้เราแค่เปลี่ยนเป็นกด Mini Boost แล้วก็กดตัวในโต แล้วก็กด Mini Boost เป็น WCWW C WCW นะครับผม ก็ไม่ยากนะครับ แต่สำหรับมือใหม่อาจจะทำในการเลี้ยว โค้งแรกก็คือเลี้ยวครั้งแรก ให้มี mini boost ตรงนี้มันจะยากตรงที่เราทำ mini boost อันแรก ยากหรือว่าอันที่2นะครับผม เราทำอันที่1ได้แต่ว่าอันที่2ไม่ได้ เราก็ทำเป็นแค่ W C ก็คือไม่มี W เดี๋ยวเราจะไป อัน C W C W กันนะครับผม ไปกัน W C แล้วก็ W นะครับผม ก็จะออกมา W C W นะครับผม เนี่ยครับผม เราจะทำ Advance ใช่ไหมครับ เราก็ทำแบบนี้ทำ W C W นะครับผม ก็กด D ไป กด D ให้ 45 องศานะครับผม ให้ ตรงมุมนี้ครับผม ก็หน้ารถก็จะ ตรงมุมเลี้ยวพอดีเลยนะครับ ก็จะได้ mini boost มาหนึ่งอันใช่ไหมครับผม แล้วก็กด D อีกครั้งหนึ่ง ก็คือเหมือนที่ทำ C W W นะครับผม กด D ครั้งหนึ่งก็คือ W แล้วก็กด C W นะครับผม ก็จะอันนี้ก็คือจะทำให้ในโตของเราหมดช้าลงกว่า C W W นะครับผม แต่ว่าความเร็วในการทำ W C W นี้จะช้ากว่า C W W นะครับผม ไอ้ C W นี้จะใช้ในการโค้งสำหรับ ระยะใกล้ ไม่ใช่ใช้โค้งกับระยะยาวนะครับ ส่วน WCW นี้จะใช้ในการ ให้ในการโค้งระยะยาวก็คือจะทำให้ในตัวหมดช้าลงนะครับ ใช้สำหรับบางด่านแล้วก็บางโค้งเท่านั้น ไม่ใช้สำหรับทุกโค้งนะครับ เพราะมันไม่เหมาะสำหรับทุกโค้ง มันเหมาะจะไว้บางโค้งเท่านั้น สามารถไปดูหลายวิ่งหลายๆด่านได้นะครับผมว่าเรียนรู้จักเทคนิคในการใช้ WCW โค้งไหนบ้าง ไม่ใช้โค้งไหนบ้างนะครับ ส่วน CW นี้จะใช้หมดทุกโค้ง แล้วก็มี CW อย่างเดียวนะครับผม ไม่ใช่ CWW นะ จะมีแค่ CW อย่างเดียวนะครับ ก็คืออันนี้ คงรู้เลยแหละ CW ก็คือแค่กด ในโต กด mini boost อันเดียวนะครับ WCW ก็กดเลี้ยวไป 45 องศา แล้วก็กด ดิสอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กด WCW ไปนะครับผม กดมาก็ประมาณนี้แหละนะครับ ทั้งหมดที่บอกมานี้ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ตามหลายๆด่านนะครับผม สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นสปีดครั้งแรกนะครับผม หรือว่ายังเล่นได้ไม่คล่อง หรือว่ายังไม่รู้ก็เล่นได้นานอยู่แล้วแหละ แต่ว่ายังทำไม่ได้ก็อาจจะเอาไปใช้ได้นะครับผม ก็ผมก็มาเปลี่ยนบอกแนวทางแค่นี้แหละนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ